ตอบคำถาม ปลูกป่าแล้วได้อะไร สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันวันนี้นะครับลุงผอมาอยู่ที่ แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่หนึ่งครับ วันนี้นะครับต้องการจะมาตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับว่า ลุงผอนะครับเป็นผู้สูงวัย แล้วมาปลูกไม้เศรษฐกิจปลูกไม้ป่า จะมีประโยชน์อะไรปลูกเพื่ออะไรนะครับวันนี้ครับก็คงจะเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งนะครับ เย็นวันนี้ครับลุงผอมาอยู่ที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอแปลงที่หนึ่งอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาส่องนะครับดูยอดต้นไม้นะครับเนี่ยครับขณะนี้ลุงยืนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับต้นประดู่ที่แปลงสวนป่าลุงป้าผอเป็นต้นแรกนะครับที่ลุงผอให้ส่องนะครับส่องดูยอดไม้นะครับพาเพื่อนๆดูยอดไม้ เดี๋ยวดูนะครับต้นต่อมานะครับก็จะเป็นต้น นะครับเป็นต้นพยูงนะครับเป็นต้นพยูงเดี๋ยวลุงผอจะพาไปดูอีกนะครับ จะพาไปที่ต้นนะครับ ต้นแดงครับต้นแดงไม้แดงนะครับเนี่ยต้นนี้ครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าลุงผอเป็นผู้สูงวัยนะครับอายุก็หกสิบกว่าปี นะครับก็มาปลูกนะครับป่านะครับป่าเศรษฐกิจป่าไม้นะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าลุงผอปลูกแล้วนะครับประโยชน์ที่ลุงได้รับก็คือความสุขความหวังนะครับลุงปลูกต้นไม้ก็มีความสุขนะครับได้เห็นป่าเห็นต้นไม้ที่เราปลูกนะครับเจริญเติบโตเห็นยอดเขียวๆแค่นี้ครับก็มีความสุขมากแล้วครับ ส่วนนะครับต้นไม้จะใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้าอย่างไรอันนั้นปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่าวันนี้ครับความสุขที่ลุงได้รับนะครับก็คือเนี่ยแหละครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของลุงและก็คนในครอบครัวของลุงผอนะครับ นะครับเย็นๆอย่างนี้ครับก็มาอยู่ที่แปลงสวนป่าแต่ว่าอีกสักครู่ก็ต้องรีบกลับนะครับเพราะว่ายุงเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเริ่มมารบกวนนะครับก็เป็นความสุขนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้เเห็นนะครับยอดไม้นะครับทรงพุ่มของต้นไม้นะครับที่แปลงสวนป่าของลุงนะครับวันนี้ นี่แหละครับ ต้นไม้ชุดนี้นะครับต้องบอกว่ามีอายุไม้นะครับประมาณห้าปีเศษๆลุงผอก็พยายามจะพานะครับเพื่อนๆได้เดินชมนะครับต้นไม้แล้วก็เลือกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ พอที่จะนะครับมอบประสบการณ์ของลุงนะครับเพื่อเป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้สูงวัยนะครับผู้ที่เกษียณอายุราชการหกสิบปีขึ้นไปนะครับอยากจะมีความสุขเหมือนลุงผอนะครับซึ่งก็เคยรับราชการมาสามสิบเก้าปีนะครับเกือบสี่สิบปีก็ หลังจากเกษียณอายุราชการนะครับ ก็มาใช้ชีวิตนะครับ เป็นเกษตรกรนะครับ เป็นผู้ปลูกป่า ก็นี่แหละครับ ความสุขของลุงนะครับ ปลูกต้นไม้ของลุงนะครับ ก็มีความหวังนะครับ ลุงมีความหวังทุกวันนะครับ หวังว่าต้นไม้ของลุงนะครับ จะเติบโตนะครับ มีอะไรครับ ผลิดอกออกใบ แค่นี้ครับ ก็เป็นความหวัง แล้วก็เป็นความหวังที่ไม่ได้เลื่อนลอย แล้วก็ไม่ได้เกินกว่าความเป็นจริงได้นะครับ ก็เนี่ยครับห้าปีนะครับ ต้นไม้ของลุงนะครับ ก็โตใหญ่ขนาดนี้นะครับ พยายามจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นยอดทรงพุ่มของต้นไม้ที่แปลงสวนป่าของลุงครับเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูนะครับ แนวกว้างๆแบบนี้บ้างนะครับ เย็นๆแบบนี้ครับ จริงๆแล้วลุงเข้ามาแต่ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มี เตียงนะครับ มานอนพักผ่อนในช่วงบ่ายๆแล้วก็เนี่ยครับตอนเย็นก็ลุกขึ้นมานะครับรดน้ำ นะครับ ต้นไม้อีกโซนหนึ่งครับ อยู่ในโซนนู้นครับเขียวๆด้านหลังนู้นนะครับ ก็เป็นโซน ไม้ผลนะครับ ก็มีกล้วยนะครับ เป็นไม้นำเป็นไม้ร่มเงาให้กับ พืชผลนะครับ เนาะเป็นสวนผลไม้นะครับ แต่ว่าโซนที่ลุงผอ.พาเพื่อนๆเดินอยู่เนี่ยนะครับ พาส่องนะครับ ทรงพุ่มนะครับ หรือยอดไม้นะครับ เป็นโซน ไม้ป่านะครับ เป็นโซนไม้ป่า ก็เนี่ยครับ ความสุขของลุงผอ.แล้วก็เป็นความหวังนะครับ เป็นความหวังเป็นประโยชน์นะครับ ที่ อย่างน้อยนะครับ ลุงก็ได้นะครับ มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีแหล่งอากาศบริสุทธิ์นะครับ ให้สดชื่นแบบนี้ครับ ได้มีโอกาสนะครับ ปลดนะครับหน้ากากอนามัยได้นะครับ ก็เป็น safe zone นะครับ เป็นโซนที่สดชื่นนะครับ แล้วก็นะครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็นอะไรครับประโยชน์นะครับ ที่ได้จากการปลูกป่าของลุงผอ.นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ป้าผอ.ก็มาอยู่ที่แปลงสวนป่านี่ครับ แต่ว่า กลับไปก่อนนะครับ เอารถมาคนละคันกันนะครับ ก็ ด้วยภารกิจบางอย่างนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้รถคนละคันนะครับ แล้วก็ เสร็จภารกิจของลุงนะครับ ลุงก็เข้ามาที่แปลงสวนป่ามาหาความสุขอย่างนี้ครับ มาชื่นชม มามีความหวังนะครับ กับต้นไม้นะครับ แล้วก็ไม้ชุดนี้ก็อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆ บอกกับกัลยาณมิตรนะครับ ว่าไม้ชุดนี้นะครับ ลุงผอ.ปลูกไว้นะครับ เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับ อีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีข้างหน้านะครับ ก็คงจะ ผลิดอกออกผลนะครับ พอจะใช้เนื้อไม้ได้นะครับ ก็เอาไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานอีกครั้งและในขณะเดียวกันก็มอบนะครับ ผืนป่าแปลงนี้นะครับ เอาไว้นะครับ เป็นปอดให้กับชุมชน นะครับ เป็นปอดให้กับชุมชน แล้วก็พร้อมนะครับ ที่จะเปิดให้อะไรครับ เปิดแปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับ ให้เป็นที่เรียนรู้นะครับ ของเด็กและเยาวชนนะครับ ก็มีนะครับ เริ่มมีนะครับ ผู้บริหารโรงเรียนหลายโรงเรียนนะครับ ที่รู้จักมักคุ้นกันดีนะครับ ก็บอกว่าอยากจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะครับ เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ได้มีโอกาสชมคลิปนี้นะครับก็แปลงสวนป่าแปลงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอสัพยานะครับ ตำบลโพนางดำออกนะครับอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทก็อยู่ใกล้สายเอเชียนะครับ ท่านที่จะขึ้นเหนือล่องใต้ก็วิ่งผ่านสายเอเชียก็เนี่ยครับอยู่ห่างจากสายเอเชียไม่ไกลนักนะครับประมาณ สองกิโลก็ถึงแล้วนะครับจากสายเอเชียเข้ามานะครับ ก็เป็นความสุขยามเย็นนะครับเป็นการส่งมอบประสบการณ์ของลุงนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับ มอบนะครับความสุขของลุงผอนะครับกับ พื้นที่นะครับสีเขียวนะครับ safe zone นะครับให้กับ เพื่อนๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาชมคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จัดทำขึ้นมาเพื่อ นะครับมอบประสบการณ์มอบพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามทางเพจแล้วก็ เฟซบุ๊ก นะครับสวนป่าลุงป้าผอก็เอาไว้พบกับเรื่องใหม่ตอนใหม่ของลุงผอนะครับวันนี้ขอกล่าวลานะครับ ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ของแปลงสวนป่าของลุงผอนะครับขอกล่าวลาด้วยคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับเอาไว้พบกับเรื่องใหม่ตอนใหม่ของลุงนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ